วัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องใกล้ตัวมากๆเลยนะคะ คือเรื่องมุมมองความรักค่ะ ว่าแต่ละรุ่นเนี่ยเขามองความรักต่างกันยังไงบ้าง จากข้อมูลที่เรามีนิยามความรักแต่ละเจนเนี่ย เออมันน่าสนใจมากเลยค่ะ ตั้งแต่รุ่น Baby Boomer ไปจนถึงน้องๆ Gen Alpha เลย
ครับผม เป็นเรื่องที่น่าสนใจจริง ๆ ครับ เพราะว่ามันสะท้อนบริบทสังคมแต่ละยุคได้ดีเลย
งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มที่รุ่นใหญ่สุดก่อนเลยนะคะ Baby Boomer ค่ะ รุ่นนี้คือคนที่เกิดประมาณปี หนึ่งเก้าสี่หก ถึง หนึ่งเก้าหกสี่ นิยามความรักของเขาเอ่อดูเหมือนจะเน้นไปที่ความมั่นคง แล้วก็ครอบครัว การเสียสละอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ หลักๆ เลยคือความมั่นคง เพราะว่าเขาโตมาในยุคหลังสงครามนะ เศรษฐกิจ สังคมกำลังฟื้นตัว การสร้างครอบครัวที่แข็งแรงเนี่ย มันเลยเป็นเหมือนเป้าหมายสำคัญมากๆครับ ความรักการแต่งงานมันคือเส้นทางไปสู่ชีวิตที่มั่นคง
อ๋อ ค่ะค่ะ เข้าใจเลย
และบริบทสังคมตอนนั้นก็เอ่อก็เหมือนกดดันนิดๆด้วยนะครับ ว่าความรักที่ดีคือต้องอดทน ต้องเสียสละ เพื่อให้ครอบครัวมันไปรอด
เหมือนเคยได้ยินผู้ใหญ่พูดบ่อยๆ ค่ะว่าต้องอดทนเพื่อลูกเพื่อครอบครัวอะไรแบบนั้น
ใช่เลยครับ นั่นคือค่านิยมหลักของยุคนั้นเลย เพื่อรักษาโครงสร้างครอบครัวเอาไว้
ค่ะ แล้วพอขยับมารุ่นถัดไปล่ะคะ Gen X คือคนที่เกิดช่วง หนึ่งเก้าหกห้า ถึง หนึ่งเก้าแปดศูนย์ เหมือนนิยามความรักจะเริ่มเปลี่ยนไปหน่อยแล้วใช่ไหมคะ
เปลี่ยนไปพอสมควรเลยครับสำหรับ Gen X เนี่ยคำสำคัญอาจจะเป็นการเข้าใจ การร่วมมือ แล้วก็ความสมดุล
ทำไมถึงเปลี่ยนไปคะ
คือส่วนหนึ่งอาจจะเพราะเขาเห็นเอ่อเห็นตัวอย่างจากรุ่นพ่อแม่มาครับ ทั้งที่สำเร็จแล้วก็เอ่ออาจจะล้มเหลวบ้าง และยุคนี้อัตราการหย่าร้างมันก็เริ่มสูงขึ้นด้วยนะ
อ๋อเหรอคะ
ครับ มันก็เลยทำให้คนเจนนี้เขาระวังมากขึ้น อาจจะคิดว่า เอ๊ะ อดทนอย่างเดียวมันอาจจะไม่พอ ก็เลยหันมาให้ความสำคัญกับการสื่อสาร การทำความเข้าใจกันมากขึ้น การปรับตัวเข้าหากัน
เหมือนกับว่าไม่ได้ยึดติดกับรูปแบบครอบครัวแบบเดิมๆ เป๊ะๆ แต่เน้นหาทางอยู่ร่วมกันอย่างเข้าใจกันมากกว่า
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลย เป็น partner ที่ช่วยกันแก้ปัญหาหาจุดสมดุลระหว่างเรื่องงาน เรื่องส่วนตัว เรื่องครอบครัว
น่าสนใจค่ะ แล้ว Gen ถัดมาล่ะคะ Gen Y หรือ Millennials รุ่นนี้เหมือนจะใกล้ตัวเราเข้ามาอีกนิด เกิดประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก
ครับ Gen Y นี่ภาพจะชัดขึ้นมาอีกเรื่องการเป็น partner เลยครับ แต่เป็น partner ที่แบบเติบโตไปด้วยกัน เติมเต็มกันและกัน
เติบโตไปด้วยกัน หมายความว่ายังไงคะ
คือเขาโตมาในยุคที่โลกมันเริ่มเชื่อมถึงกันมากขึ้นแล้วเนาะ เทคโนโลยีก็เริ่มเข้ามา
ค่ะ ค่ะ โลกาภิวัตน์
ใช่ครับ เขาก็จะมองหาความสัมพันธ์ที่แบบส่งเสริมกัน ให้แต่ละคนได้เป็นตัวเอง ได้พัฒนาตัวเอง จุดที่น่าสนใจมากของ Gen Y นะครับ คือเขาให้คุณค่ากับประสบการณ์ร่วมมาก
อืม ประสบการณ์ร่วม
ๆ อาจจะไม่รีบแต่งงานเท่ารุ่นก่อนๆ แต่เขาจะเอ่อลงทุนกับการไปเที่ยวด้วยกัน เรียนรู้อะไรใหม่ ๆ ด้วยกัน ทำกิจกรรมที่ชอบเหมือนกัน
เหมือนเป็นการสร้างความผูกพันผ่านการใช้เวลาทำสิ่งต่างๆ ร่วมกัน
ถูกต้องครับ มันเหมือนกับการค่อยๆ เรียนรู้ตัวตนของกันและกันผ่านประสบการณ์พวกนี้ แล้วก็เติบโตไปด้วยกัน มากกว่าจะมองแค่เรื่องสถานะ หรือการสร้างครอบครัวตามแบบแผนเดิม
โห มองความรักเป็นพื้นที่ของการเติบโตเลยนะคะ อันนี้แตกต่างจากรุ่นก่อนๆชัดเจนเลย
ๆ ใช่ครับ ชัดเจนมาก
โอเคค่ะ ต่อไป Gen Z เลยค่ะ รุ่นน้องๆที่เกิดประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบสอง เจนนี้ดูจะเปิดกว้างมากๆเลยนะคะ คำสำคัญน่าจะเป็นอิสระ ความจริงใจ แล้วก็ความหลากหลาย
ใช่เลยครับ Gen Z นี่โตมากับอินเทอร์เน็ตโซเชียลมีเดียเต็มตัวเลย เขาเห็นโลกกว้างกว่าเอ่อรับรู้ความแตกต่างหลากหลายได้ง่าย เรื่องเพศสภาพหรือ แอล จี บี ที คิว พลัส เนี่ยสำหรับเจนนี้ถือเป็นเรื่องค่อนข้างปกติเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ สังเกตได้เลย
เขาเลยมองความรักแบบเอ่อไม่มีกรอบจำกัดเท่าไหร่ ไม่ว่าจะเรื่องเพศหรือรูปแบบความสัมพันธ์
แล้วเรื่องความจริงใจล่ะคะ ทำไมถึงดูเป็นประเด็นสำคัญของ Gen Z
ผมว่าอันนี้สำคัญมากนะ คือพอเขาโตมาในโลกดิจิตอลที่แบบข้อมูลมันเยอะ บางทีก็มีภาพลักษณ์ที่สร้างขึ้นมาเยอะแยะ
ค่ะค่ะ เหมือนมีเฟกเยอะขึ้น
ใช่ครับ เขาก็เลยโหยหาอะไรที่มันจริงแท้นะครับ ต้องการความสัมพันธ์ที่โปร่งใส ซื่อสัตย์พูดกันตรงๆ เขาจะเอ่อไม่ค่อยชอบการบังคับ การควบคุมหรือการเสแสร้งเท่าไหร่ เพราะเขารู้สึกว่าเขามีทางเลือกเยอะ
โอ้ เข้าใจเลยค่ะ เหมือนกับว่าเดทออนไลน์หรือรักทางไกลก็ไม่ใช่ปัญหา ถ้ายังสื่อสารกันชัดเจน จริงใจต่อกัน
ถูกต้องครับ อิสระความโปร่งใส ความจริงใจนี่มาเป็นอันดับต้น ๆ เลย
สุดท้ายแล้วค่ะ รุ่นใหม่ล่าสุดเลย Gen Alpha เด็กๆ ที่เกิดตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม เป็นต้นมา ถึงจะยังเด็กมากๆ แต่พอจะเห็นแนวโน้มอะไรบ้างไหมคะ
ครับ ก็พอจะเห็นเค้าลางบ้างนะครับ ดูเหมือนจะไปในทิศทางของการเคารพความเข้าใจ แล้วก็เอ่อความเป็นอิสระแบบไร้พรมแดนมากขึ้นไปอีก
ไร้พรมแดน
คือเขาเกิดมาพร้อม เอ ไอ เลยนะ เทคโนโลยีก้าวหน้าไปอีกขั้น สังคมก็เปิดกว้างเรื่องความหลากหลายมากขึ้นอีก
ค่ะ
มันมีแนวโน้มว่าเขาอาจจะมองความสัมพันธ์ในภาพที่ใหญ่กว่าเดิม ไม่ใช่แค่เรื่องโรแมนติกอย่างเดียว แต่อาจจะเน้นการเคารพในความเป็นมนุษย์ การเข้าใจความแตกต่าง
เหมือนจะเป็นเพื่อนคู่คิด เป็น partner ที่สนับสนุนกันในหลาย ๆ ด้านมากกว่าแค่เรื่องรัก ๆ ใคร่ๆหรอคะ
มีความเป็นไปได้สูงครับ ความเท่าเทียม การเคารพพื้นที่ส่วนตัวอาจจะสำคัญกว่าความหวานชื่นแบบเดิมๆ แต่ก็นะครับ อันนี้ยังเป็นการคาดการณ์
ต้องรอดูกันต่อไปนะคะว่าน้องๆ โตขึ้นจะเป็นยังไง
ครับผม
ถ้าให้สรุปภาพรวมสั้นๆ อีกทีนะคะ ก็คือ Baby Boomer เน้นมั่นคง มีหน้าที่ Gen X เน้นเข้าใจปรับตัว Gen Y หา partner ที่โตไปด้วยกัน ส่วน Gen Z ต้องการอิสระ จริงใจหลากหลาย และ Gen Alpha ก็มีแนวโน้มจะเน้นการเคารพเข้าใจกันมาก ๆ
ครับ ชัดเจนเลยครับ เห็นภาพการเปลี่ยนแปลงชัดเจน
การได้เห็นภาพรวมแบบนี้ก็น่าสนใจนะคะว่าเออมุมมองความรักมันไม่เคยหยุดนิ่งจริง ๆ มันเปลี่ยนไปตามยุคสมัย บริบทสังคม เทคโนโลยี ประสบการณ์ที่แต่ละรุ่นเจอมา แล้วทั้งหมดเนี้ยมันบอกอะไรกับเราได้บ้างคะเนี่ย
อืม ผมว่าสิ่งที่น่าคิดต่อนะครับ ก็คือว่านอกเหนือจากเรื่องเจนที่เราคุยกันเนี่ย จริง ๆ มันมีปัจจัยอื่นอีกเยอะแยะเลยที่มาประกอบกันเป็นมุมมองความรักของคนคนหนึ่ง
เช่นอะไรบ้างคะ
ก็อย่างเช่น พื้นฐานครอบครัว ประสบการณ์ส่วนตัว วัฒนธรรมย่อยที่โตมา หรือแม้แต่นิสัยส่วนตัวของแต่ละคนคำถามสำคัญอาจจะไม่ใช่ว่าแบบไหนถูกแบบไหนผิดนะครับ แต่คือการที่เราเข้าใจความแตกต่างพวกนี้เนี่ย มันจะช่วยให้เราสื่อสารกันได้ดีขึ้นไหม
อ๋อ ค่ะค่ะ
ช่วยให้เราสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนต่างวัยรอบตัวเราได้ยังไง ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ พี่น้อง เพื่อน หรือว่าคนรัก
การเข้าใจที่มาที่ไปของความคิดที่ต่างกัน อาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการอยู่ร่วมกันได้ดีขึ้น
ใช่เลยครับ การเข้าใจไม่ใช่การตัดสิน น่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดครับ
ค่ะ ก็หวังว่าการคุยกันเรื่องมุมมองความรักของแต่ละเจนในวันนี้ จะให้แง่คิดอะไรใหม่ ๆ ที่น่าสนใจกับทุกท่านนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ
ขอบคุณครับ